มาเลยขนาดนี้เนี่ย มาเพิ่มให้สี่ตัวแล้ว ชุดใหญ่ไปเพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้ ค้อนมาเพิ่มคูณเพิ่มเรื่อยๆนะเพื่อนๆโอ้โห สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเลยนะ คุ้มจัดๆเลยนะไม้นี่ โอ้โห ไม่แตกนะ แตกแค่ชุดเดียวนะ ฮัลโหลโป่งโปงฮัลโหลโป่งโปงนะครับเพื่อนๆกราบสวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะ ในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อนๆ จะมาพบกับผมในเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคนะเพื่อนๆจากค่าย พี จี Pocket Game นะเพื่อนๆเกมน้องใหม่จากค่ายนี้เลยนะเพื่อนๆใครที่สนใจเล่นเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคนะเพื่อนลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเอาผมเข้านานเกินไปเลยนี่ขอเวลาสักครู่นะขอโหลดใหม่แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้โห เข้าทิ้งไว้นานเกินก็ไม่ได้นะโหลดใหม่นะเพื่อนสักครู่นะ มาละมาละ สำหรับใครที่สนใจนะเพื่อนลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ มาครับมันลุยกันก่อนเลยนะวอร์มไปก่อนเบาๆแล้วกัน โอ้โหกดผิดกดถูกนะเกมน้องหมูของผมนี่ ไม่ค่อยจะเซียนเท่าไหร่นะเพื่อนๆขอวอร์มก่อนแล้วกัน วอร์มแบบดุๆไปหน่อยแล้วกันนะ auto ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนขอวอร์มไปสักสามสิบทีแล้วกันนะครับติดเทอร์โบไปเลยน้องหมู สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจ bonus time เกมจากค่าย พี จี นะเพื่อนๆ add ไลน์เข้ามาที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปด นะเพื่อนๆ พี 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 นะ P พริกหมูนี่แหละนะเพื่อนๆ พี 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 หนึ่งสามแปด นะ add เข้ามาสอบถาม bonus time เกมต่างๆจากค่าย พี จี ได้เลยนะเพื่อนๆอัปเดตทุกวันทุกสัปดาห์นะครับมาครับมาลุยกันต่อนะวอร์มไปก่อนสามสิบทีนะตอนนี้ กดเทอร์โบให้น้องหมูไปเลยนะจะได้ซิ่งๆไป มาครับเหลืออีกสิบสามครั้งสุดท้ายโอ้โหเอาโหเพชรแตกไป โอ้โหสวยงามนะเพื่อนๆไม้เมื่อกี้ scatter ฟรีจะมาหรือเปล่านะเคยมาแล้วนะเพื่อนๆมีอยู่จริงนะไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงนะ scatter ฟรีนะเพื่อนๆในการหมุน auto นะแต่ตอนนั้นผมดูเหมือนจะหมุนไปตั้งแปดสิบทีนะกว่าจะได้ค้อนลงมาสี่ตัวหนึ่งครั้งนะเพื่อนได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ เข้าฟิวเจอร์ฟรีไป แต่ถือว่าคุ้มนะถ้าเข้าฟิวเจอร์ฟรีได้แล้วแล้วก็เพื่อนๆ เท่ากับเราลงทุนแค่ bet นะตาม bet แล้วเราก็จะได้ฟิวเจอร์ฟรีไปนะเพื่อนโอ้โหมาตอนนี้ไหลมาคูณสามนะ คูณเหลืออีกสองรอบสุดท้ายนะหมดเวลาของการวอร์มนะ ไปเลยซื้อฟิวเจอร์ไปเลย จัดหนักจัดเต็มเลยนะเพื่อนวันนี้ ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพันสองร้อยห้าสิบเลยนะไม้นี้น้องหมูมาดูซิเป็นยังไงนะ ขอไหลๆมาหน่อยแล้วกันนะ โหเลมอนแตกชุดใหญ่ไปคูณสองเพชรมาหรือเปล่าโหเพชรสี่ลูกไม่แตกนะ ไหลต่อเนื่องไปอีกสามรอบสุดท้าย เอาเพชรแตกมาสวยงามคูณสาม ไหลมาต่อหรือเปล่าคิวไหลต่อมานะคูณสี่ โอ้โหเคไหลต่อมาคูณห้าครับ โอ้โห แบงค์ยี่สิบนะเมื่อกี้กองแบงค์ยี่สิบแตกไปนะแบงค์เขียวๆน่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบของน้องหมูนะเพื่อนๆ แตกมาเป็นปึกได้มาแค่ยี่สิบบาทนะโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบไปจัดไปเมื่อกี้ เอาโหมาถึงรอบสุดท้ายแล้วจะเป็นไงเพชรแตกไปคูณเจ็ดสวยงามครับโอ้โหแล้วไม่ได้เพชรแตกช็อตนี้นี่แย่เลยนะเพื่อนคูณเจ็ดมาสวยงาม หนึ่งพันห้าสิบครับ โอ้โหมาดูกันไม้นี้เป็นไง โอ้โหไม้แรกถือว่า win ไปนะเพื่อนถึงจะ win มาน้อยนิดนะบวกมาแค่สองร้อยกว่าๆแต่ก็ยังถือว่า win นะยังมาดีอยู่นะ ไปลุยกันต่อเลยฟิวเจอร์เท่าเดิมเลยนะเพื่อนไปลุยกันต่อ มาแล้วครับ แปดครั้งเท่าเดิมนะลุย ลุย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 โอ้โหมาแล้วครับน้องหมู Lucky Piggy นะเพื่อน น้องใหม่จากค่าย pg นะวันนี้กลับมาแตกอีกครั้งนะ วันนี้ลองมาตาม bonus time บ้างนะทุกทีมาไม่ตรง bonus time นะเพื่อนว่างไม่ค่อยตรงกับ bonus time นะ โหถือว่าช่วยไม่ได้จริงนะเพื่อนช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะ มาแล้วครับสำหรับใครที่สนใจนะ แอท พี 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 หนึ่งสามแปดนะเพื่อน bonus time เกมจากค่าย pg นะ มาแล้วครับมาแล้วครับคูณหกแล้วนะตอนนี้ไหลมาคูณหกแล้ว เพชรหรือเปล่าเพชรคูณเจ็ดหรือเปล่า เพชรมาหน่อยเพื่อนโอ้โหเชอรี่แตกที่คูณแปดไปนะ ไหลรัวๆจัดๆนะเพื่อนตอนนี้ หืมก้อนนี้ก้อนเดียวคว้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เลยนะเพื่อนๆดูดิน้องหมูใจดีขนาดนี้นะ Lucky Piggy นะน้องใหม่จากค่าย pg นะ มาครับลุยกันต่อ โอ้โหขึ้นมาถึงแค่คูณเก้านะ คูณเก้าแต่เรายังเจ็บตัวไปอยู่นะเพื่อนโอ้โหเจ็บตัวไป เป็นแปดร้อยเลยนะเพื่อนเจ็ดร้อยกว่าๆนะ ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ถือว่าบวกมาอยู่นะไป ยัง ไม่เจ็บตัวมากนะเพื่อนถือว่ายังทรงทรงตัวอยู่ตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในอาการทรงตัวนะมาลุยกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวไม้หน้าผมว่าจะลองขยับเบ็ดขึ้นไปสักนิดหน่อยนะเพื่อนๆวันนี้ดูเหมือนน้องหมูจะมาดีนะโอ้โหนี่ไง แต่คูณสองมานะ ไหลไปคูณสองแล้วนะตอนนี้ไหลเอ้ยคูณสามแล้วเพื่อนๆดูยังไงเป็นคูณสองเนี่ยเลขมันคล้ายๆกัน อ่ะตอนนี้ขึ้นไปคูณสี่แล้วนะ เชอรี่แตกคูณสี่มาสวย อา เจ แตกไปคูณห้า คูณหกว่าไงคูณหกยังเงียบนะเพื่อนเหลืออีกสี่รอบผ่านมาครึ่งทางของไม้นี้ โอ้โหเพชรแบบนี้ต้องเพชรมาผมนี่ชอบเพชรที่สุดเลยนะเพื่อน คูณเน้นๆนะเพื่อนเพชรจากเกมน้องหมูนี่นะ โอ้โห รอบสุดท้ายท้ายสุดนะโอ้โหไม้นี้ ไม้นี้เจ็บตัวไปหนักๆเลยนะเพื่อน โอ้โหน้องหมูนะเมื่อกี้เหมือนจะแตกนะทำท่าเหมือนจะแตกมารัวๆแล้วแต่ก็เงียบกลับไปนะ มาผมขอลองขยับ bet ขึ้นมาหน่อยนะไม้นี้ไป bet ที่ห้าสิบเลยละกัน อ้าวเพชรแตกมาก่อนแบบนี้ก็ดีดิ โอ้โหแตกมาแค่ตัวเดียวนะ โหผ่านไปสามรอบแล้วนะเพื่อนๆเหลืออีกห้ารอบอ้าวเพชรแตกมาคูณสอง เอ แตกไปคูณสาม โอ้โหแค่คูณสี่อยู่นะตอนนี้ไหลขึ้นมาคูณสี่แล้วนะอีกสี่รอบสุดท้ายเอาได้ค้อนมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว thank you bro โอ้โหค้อนมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ thank you bro โอ้โห ค้อนมาแล้วก็เงียบอีกตามเคย มาแล้วนะ โอ้โหเงียบไปเลยอีกสองครั้งนะค้อนคูณเหมือนเราจะได้คูณเพิ่มนะเพื่อนโอ้โหค้อนมาอีกแล้วค้อนมาเลยขนาดนี้เนี่ย มาเพิ่มให้สี่ตัวแล้วชุดใหญ่ไปเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้ ค้อนมาเพิ่มคูณเพิ่มเรื่อยๆนะเพื่อนๆ โอ้โห สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะคุ้มจัดๆเลยนะไม้นี่ โอ้โหไม่แตกนะแตกแค่ชุดเดียวนะ โอ้โหคว้ามาที่หนึ่ง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะเพื่อนๆคุ้มจัดๆคุ้มจัดๆนะเพื่อน น้องหมูนะเพื่อน lucky piggy นะไป อีกสักหนึ่งครั้งละกันเท่าเดิมนะ bet ห้าสิบนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะคูณกระจายแบบนี้นะเพื่อนน้องหมูนะ lucky piggy นะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ หรือสนใจ add ไลน์เข้ามาสอบถามที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปด นะเพื่อรับ bonus time เกมต่างๆจากค่าย pg นะเพื่อนอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ มาตอนนี้เรามาอยู่ถึงช่วงท้ายๆแล้วนะ bet หนักๆไปเลยนะห้าสิบนะฟิวเจอร์ไป อีกห้ารอบสุดท้ายดูกันจะเป็นไง คูณสี่แตกไปแต่ยังแตกเบาๆนะ เค แตกมาคูณห้า คูณหกมาครับเหรียญทองแตกคูณหกไปหกร้อยเลยนะเหรียญทอง คูณหกไปเมื่อกี้ โอ้โหเงียบนะสามรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆมาครับโอ้โห โอ้โหได้ตัวคูณมาได้ตัวหมุนมาเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะค้อนตกมา เพชรแตกคูณเจ็ดนะสวยจัดจัดครับ สี่พันสามร้อย โอ้โห โอ้โห สี่พันสามร้อยสี่สิบ เลยนะเพชรแตกคูณเจ็ดไปเมื่อกี้ โอ้โห บวกมาเน้นๆนะเพื่อนวันนี้ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ นะไม้นี้โอ้โหสวยจัดๆนะเพื่อน โอเคนะเพื่อนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะต้องรีบชิ่งน้องหมูก่อนแล้วนะนานๆน้องหมูจะแจกไหมผมทีหนึ่งนะเพื่อนโอเคไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะเพื่อนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ